โอ้โห
ไม่ไหวแล้ว
เปิดเลย
เอา
ยอมยอมจริงวะเนี่ย
ไปแล้วครับผม
ยอมจริงวะเนี่ย
ขอ
นี่มันพูดอย่างนี้เลยนะวะเนี่ย
volume sound กันครับ
พี่วิ่งสองสาม
ตื่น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 
พี่เลี้ยงอะพี่เลี้ยงมวยเหรอ
สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับ
เฮ้ยมึงมึง
อาคิวน้ำอะไรครับ
มึงรับส่วนจากฝั่งนู้นมาเนี่ย
มามามา
เทรนเนอร์ฝั่งนี้ว่าไงครับ
เป็นบ้ามันตบมือกูหมดแล้ว
คิดเทรนเนอร์
โอ้โหตบอย่างตบแมงสาบ
แจกกระตุ้นหน่อยดิแจกกระตุ้นหน่อยดิ
ตอนกรรมการนี้
เปิด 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 เปิดเปิดเปิด
อุ้มนั่ง ขุน
วาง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 
ขุนแขนไร้น้ำใจ
เท่าไหรเท่าไหรเอา เอา เอากี่รอบเนี่ยกี่รอบ
สามไม่สอง
สองสาม
เออ
โอ้โหสุดเด็ดเดี๋ยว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 
อ่ะ
แล้วกรรมการ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเจ๊เกียว
โอ้ยรีบรีบเลยเลยเนี่ย
ครับ
เอาการพูดเลยครับพูดเลยครับ เดี๋ยวผมแปลให้
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
ได้โอ
เอาละมาแล้วมาแล้วมา
เหี้ย
อืม อืม
อ้าย
เอาเว้ยเอาเว้ย
อ่าสั่นสั่นสั่น
ชนะชัวร์
อืม
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้ระหว่างช่วงนี้แหละ
โอ้
ถ้าเป็นพวกแชมป์อะมันจะฮึบมาทีเดียวเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไปหน่อยไปหน่อย
มาใครแพ้แดกขี้
เฮ้ย การแต่งตัวกลับบ้านนะ
เอ๊ะ
โอ้ ขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้เหี้ยโอจะแพ้เพราะเจอกูนี่แหละ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปเกิดเปิ
เออ
เอ
ด
สองสามสองสาม
อ
Best in the world
เออนะ
Best in the world
ต่อไหมครับ ต่อไหมครับ
ตะคริวแดกเขาอ่ะ
แก้มือไหมครับ
เดี๋ยวคลายเส้นก่อน
เอออุตส่าห์ท้าเขานะเว้ยมึงอ่ะ
นวดดีๆโอ้มึงอะนวดแบบถอนกำลังมากเลยไอ้เหี้ย
เขาปกปกกล้ามเนื้อ
ไม่ได้เพิ่มกำลังเลย
ตัวข้างซ้ายชั่วโมงนี้
เฮ้ยมันถ่ายเหี้ยอะไรกู
ฮะถอดถอดถอดกูก่อนกูว่าตังค์โอน้ำมันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวหาหาไว้สามคนนะงานแข่งเอก
ยังไม่จบอีกเหรอ เอาอีกรอบดิแล้วดิ
เอาให้เอกแดกขี้ให้ได้
มันยังไม่จบเองต้องแขนซ้ายแล้วไปแขน
เจอกูเปล่า
มา
ขวาต่อ
แดก
เอาเนี่ยมือซ้ายดิ
ให้แดกขี้เราขี้เสื้อด้วย
ใครแพ้แดกขี้
เออได้
ไปต่อเจ็ดนะดิเจ็ด
แดกขี้เราขี้เสื้อมึงอะ
หนึ่งหนึ่ง
อีไอโอมันออกเสียงมากไปละ
สู้เขาสู้เขา
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวตดแตกไอ้สัตว์
เออเรื่องหัวสั่นหัวสั่น
สันสันของมาของมา
อย่าสอนอย่าสอน
ของว่าโอ้ยเชี่ยหลังโอ้มันดูมันดึงมาดิ
เออ
โอ้ยเชี่ยมันดึงมาได้
ฟาวฟาว
โอ้
อย่างงี้
ฟาวฟาวแล้ว
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวตดแตกไอ้ห่า
เสมอยอมเสมอว่าเคมีอีกรอบนึงตัดสิน
กลับไปข้างขวาเหมือนเดิม
รอบสุดท้ายครับ
เอาเอาเลยครับ
เสมอเสมอ
นวดก่อนนวดก่อนแขนไปนะ
แต่คิวกิ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ตรงนี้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 แถวนี้แถวนี้
ว่าเทรนเนอร์ฝั่งนี้แม่งมั่ว ต่อยเหี้ยยกน้ำหนัก
เดี๋ยวมาเฮียคอ
เชิงอยู่ขอเชิงอยู่
มารอบสุดท้าย
เฮ้ยมีมีใส่เหล็กปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยทำไมต้องเอาข้อกับข้อชนกันอ่ะ
เอาของงัดอย่างนี้
งั้นแหละงั้นเล่นอะไร
ถ้าถ้ามันเล่นจริง
มือมือ
เขาท
มันชิงจังหวะอย่างเงี้ยมันแพ้เร็วกว่าไงอันนี้เล่นกำลังอย่างเดียว
ข้อมูลดีแพ้ไปหลายตาแล้ว
เออ อย่างนี้กำลัง ครับอันเนี้ยมืออยู่ที่ข้อ
มีกำลังด้วยเหรอวะ
ำหนึ่งสอง
กำลังไงวะ
สาม
ไม่เข้าใจ
เรียบร้อย
โอ้
อ๋อ อย่างนี้เหรอ
เร็วมาก
เฮ้ยมึงจะงานขึ้นมาได้อีกเหรอไอ้อ
เร็วมาก
ไอ้อ
อ๋อ
โอ้ย
โอ้ย
Best in the world
เฮ้ย
เอ
ไก่ห้อยไก่ห้อยไก่ห้อยเว้ยไก่ห้อยไม่อยาก
อ
ไอ้ห้อยห้อยเจอกูแพ้ไอ้ห้อยอะ
แดกขี้เว้ย
โอ้
หลบ
ห้อย
ย
อะไรแก
อยากแดกขี้
ใครแพ้แดกขี้